ศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษาวังยาวขวาวไร่ดอนกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 3 มีเขตพื้นที่บริการการศึกษาจำนวน 13 โรงเรียน ครอบคลุมพื้นที่ 3 ตำบล ได้แก่ ตำบลดอนกลาง ประกอบด้วย โรงเรียนดอนกลางนุกูลวิทย์ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดสอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 13 คน นักเรียนจำนวน 112 คน บริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการนครินทร์เจษฎารม ภายใต้วิสัยทัศน์ พัฒนาคุณภาพการศึกษา สู่สังคมแห่งการเรียนรู้ โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ โรงเรียนได้ผ่านการประเมินเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ปีการศึกษา 2565 โรงเรียนบ้านทิพโสตเปิดสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 8 คน นักเรียนจำนวน 96 คน บริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการนำไทยชัยปัญหา ภายใต้วิสัยทัศน์ สถานศึกษามีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษา มุ่งสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ พัฒนาทักษะการเรียนรู้สู่ศตวรรษที่ 21 โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ โรงเรียนมีคะแนนเฉลี่ยรวม 4 วิชา เป็นลำดับที่ 2 ของเขตพื้นที่การศึกษา ในการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ประจำปีการศึกษา 2566 โรงเรียนบ้านวังจาน เปิดสอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 9 คน นักเรียนจำนวน 81 คน บริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการเนติพงษ์โพธิชัยแสน ภายใต้วิสัยทัศน์ ภายในปีการศึกษา 2570 โรงเรียนที่ไปดำรงตำแหน่งเป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพตามมาตรฐาน ครูเป็นครูมืออาชีพ นักเรียนมีคุณภาพ มีทักษะที่สอดคล้องกับศตวรรษที่ 21 ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประเภทผลงานดีเด่นระดับเพชร ปีการศึกษา 2566 ตำบลวังยาว ประกอบด้วย โรงเรียนบ้านวังยาววิทยายน เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 19 คน นักเรียนจำนวน 250 คน บริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการมาสพลปทุมแพง ภายใต้วิสัยทัศน์ สุขภาพดี อ่านเขียนคิดเด่น เน้นคุณธรรมน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับเขตพื้นที่การศึกษา งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 จำนวน 6 รางวัล และรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับ 2 จำนวน 2 รางวัล โรงเรียนหินแห่เสริมศิลป์ เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 12 คน นักเรียนจำนวน 182 คน บริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการเยาวรัตน์ ภักดีเฝือ ภายใต้วิสัยทัศน์ โรงเรียนน่าอยู่ ครูดี นักเรียนมีคุณธรรม น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่วิชาการ ประสานชุมชนทุกคนสุขภาพดี โรงเรียนได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2566 ประเภทสถานศึกษาดีเด่นระดับเงิน โรงเรียนบ้านบะหลวงหนองแวง เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 9 คน นักเรียนจำนวน 83 คน บริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการวันนิพาวงศ์สวัสดิ์ ภายใต้วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านบะหลวงหนองแวง จัดการศึกษาให้มีคุณภาพ ตามมาตรฐาน โดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัลและครูมืออาชีพ ภายใต้การบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล โรงเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันหุ่นยนต์ระดับกลาง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ 70 ตำบลขวาวไร่ ประกอบด้วย โรงเรียนบ้านวังโพน เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 18 คน นักเรียนจำนวน 216 คน บริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการไพฑูรย์ชาปัด ภายใต้วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านวังโพน มุ่งมั่นจัดการศึกษา พัฒนาสู่อาเซียน ผู้เรียนมีคุณภาพ ได้มาตรฐาน เคียงคู่คุณธรรม ก้าวล้ำด้วยเทคโนโลยี มีชุมชนร่วมประสาน บริหารบนพื้นฐานของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนได้ผ่านการประเมินเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ปีการศึกษา 2562 โรงเรียนบ้านโนนราศีโคกล่าม เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 13 คน นักเรียนจำนวน 115 คน บริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการว่าที่ร้อยตรีอนนท์ภูพันนา ภายใต้วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านโนนราศีโคกล่าม เป็นองค์กรที่จัดการศึกษาขั้นพื้นฐานให้ประชากรวัยเรียนอย่างทั่วถึง มีคุณธรรม นำความรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อให้โรงเรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา โรงเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง ในการแข่งขันการสร้างเกมสร้างสรรค์จากคอมพิวเตอร์ ในงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 โรงเรียนบ้านหนองสะพังโนนสะอาด เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 10 คน นักเรียนจำนวน 109 คน บริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการกิจภูมิบุญอบ ภายใต้วิสัยทัศน์ สู่คุณภาพและมาตรฐานการศึกษา ด้วยวิธีการเรียนรู้ การสอนและการบริหารที่หลากหลาย โรงเรียนได้รับรางวัลโรงเรียนคุณภาพ School Quality Award ประจำปีการศึกษา 2566 ระดับดี ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก โรงเรียนบ้านเหล่าพ่อหา เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 8 คน นักเรียนจำนวน 97 คน บริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการเพ็ญศรีเหมสมัคร ภายใต้วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านเหล่าพ่อหา มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะการเรียนรู้ตามมาตรฐานการศึกษา มีคุณธรรมจริยธรรม รักความเป็นไทย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม มีทักษะอาชีพตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้รับรางวัลโรงเรียนคุณภาพระดับดี ประเภทโรงเรียนขนาดเล็ก ปีการศึกษา 2566 ตามนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 3 โรงเรียนบ้านวังกุง เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 10 คน นักเรียนจำนวน 94 คน บริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการวรุณรัตน์สะสม ภายใต้วิสัยทัศน์ น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่มารยาทไทย อนามัยสมบูรณ์ คุณธรรม เลิศล้ำวิชาการ ก้าวสู่มาตรฐานสากล โรงเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันเล่านิทานคุณธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 โรงเรียนบ้านโคกกลาง เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 11 คน นักเรียนจำนวน 94 คน บริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการคัมภีรภาพวรรณกุล ภายใต้วิสัยทัศน์ จัดการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ ตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษา มุ่งเน้นการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ยึดหลักคุณธรรมนำความรู้บนพื้นฐานความพอเพียง โรงเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ในการแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์สิ่งประดิษฐ์ และโรงเรียนบ้านหนองเขื่อน เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 8 คน นักเรียนจำนวน 62 คน บริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการกันนิกาแสนพลมาศ ภายใต้วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านหนองเขื่อน จัดการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ ตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษา มุ่งเน้นการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ยึดหลักคุณธรรมนำความรู้บนพื้นฐานความพอเพียง โรงเรียนได้รับรางวัล IQA Award ระดับชมเชย ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก ประจำปีการศึกษา 2565 ศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษาวังยาวเขวาไร่ดอนกลาง พัฒนาคุณภาพการศึกษา เป็นไปในทิศทางที่สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ตามวิสัยทัศน์ที่ว่า พัฒนาคุณภาพการศึกษา เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้สู่ความเป็นเลิศและยั่งยืน